สบายดีพ่อแม่พี่น้องตอนเช้าๆเนาะ มื้อนี้แม่น้องสิงห์กับเขาครัวคือเก่าเนาะมื้อนี้เปิดเปิดเข้ามากัน หม้อเดือดเลยเนาะ มื้อนี้ เฮาสิต้มมัน หัวไชเท้า เฮาสิต้มหัวไชเท้าใส่กระดูกหมูอ่อนนะพี่น้องแม่น้องสิงห์เอาขนอลงไปแล้ว มีหัวไชเท้ามีแครอทเล็กน้อย อันดับแรกเฮาก็ต้มน้ำเดือดๆแล้วก็ใส่แครอทโอ้ยเบาไปแล้วพี่น้องใส่ขนอ น้ำเดือดแล้วเขาก็สิใส่ กระดูกหมูเนาะพี่น้อง กระดูกหมูมีหมูสับนะพี่น้อง ก็ใส่กระดูกหมูลงไปเลย น้องสิงห์หมักกินได้พี่น้องหมักแห้ง กินได้ตลอดเลย กินได้ทั้งวันเลยพี่น้องเพิ่นมากิน แม่น้องสิงห์ก็สิใส่ หมูกรอบลงไปเนาะพี่น้องเดือดเลย หมู หมูเฮาปรุงยังเรียบร้อยแล้วเนาะ ใส่มือแล้วเนาะพี่น้อง เพื่อความสะดวกสบาย หมูก่อนก็สิให้น้องแม็กเนาะ เพอเพิ่นกินกระดูกหมูอ่อนบ่ได้แต่น้องสิงห์กินได้ น้องแม็กซ์เวลล์ ลูกชายกกข่อยพี่น้อง สดฮ้อนๆตอนอากาศเช้าๆเนาะพี่น้อง มื้อนี้อากาศเย็นในที่ปทุมธานี ตื่นมาตอนประมาณตีห้าครึ่ง อุณหภูมิ ยี่สิบสี่องศาพี่น้อง ว่าไงครับ คนป่วนในหมู่บ้านนะ แล้วสิ มันเดือดเอ้ยแล้วมันก็เดือดแล้วเนาะพี่น้องพอเอาหมูลงมันก็ เดี๋ยวแม่น้องสิงห์ก็สิ ใส่หัวใส่เท้าลงไปเลยเนาะ ต้มไปเปื่อยพี่น้อง อันนี้สไตล์แม่น้องสิงห์เนาะถ้าบ้านอื่นบ่ฮู้เพิ่นต้มกันแนวใด ต้มไปโลดเนาะพี่น้อง โอ้พี่น้องสิเต็มหม้อเด้อว่าสิ หม้อน้อยๆนี่เต็มเลยพี่น้อง โอ้เต็มเลยเต็มเลย แม่น้องสิงห์ก็สิใส่กระเทียม ลงไปเลยค่ะพี่น้อง สูตรแม่น้องสิงห์เอง เดี๋ยวรอส้มตอนต่อไปเนาะพี่น้องตอนสุกแล้วมันสีหน้าตาออกมาเป็นอย่างไรเนาะ อืมพี่น้องผ่านไปยี่สิบนาทีแล้วเนาะเดี๋ยวเรามาเช็คดูว่า หมูเฮาสุกยังหัวไชเท้าเฮาสุกยังแต่หัวไชเท้าเริ่ม เปลี่ยนสีแล้วเนาะพี่น้อง ว่าเปื่อยยัง โอ้พี่น้องสุกแล้วหัวไชเท้าเฮาสุกแล้ว แครอทก็สุกแล้ว เดี๋ยวเช็คดูหมูเนาะหมูนี่อาจจะสุกแล้วแต่ว่าอันยังสิบ่เปื่อย เดี๋ยวเราสิต้มต่อไปอีกสักหน่อยเนาะพี่น้องเช็คเบิ่งว่าแต่หัวไชเท้านี่สุกแล้วแครอทก็สุกแต่ว่า เดี๋ยวเราสิ ตุ๋นหมูใส่อีกจักหน่อย แต่ที่จริงก็กินได้เนาะพี่น้องเรากินหมูสับไป เดี๋ยวเราอุ่นถ้ากินบ่เบิดก็อุ่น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 แล้วก็เปื่อยไปเองอะเนาะ เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งเนาะ อืมหอมหอมพี่น้องสดร้อนๆ สีสัน น่ากินมากเนาะผ่านไปสิบ กว่านาทีแล้วเนาะเดี๋ยวแม่น้องสิงก็สิมาซิมเบิ่งก่อน เบิ่งเบิ่งโอ้ยลืมพี่น้อง ก็อะไรก็ลืม ต้องใส่นี่น้ำพี่น้อง ความกลมกล่อมเนาะ จะปิดแก๊สก่อน เดี๋ยวแม่น้องสิงสิซิมเบิ่งเนาะ อืมอร่อยพี่น้อง แซ่บแล้วก็ บ้านแม่น้องสิงห์อยู่นี่พี่น้อง นี่หม้อเดียวนี่คือกินได้ทั้ง บ้านเลย ก็กินอย่างเดียวพี่น้อง กินกับข้าวง่ายง่ายเลี่ยงง่ายพี่น้อง นี่ต้มหัวไชเท้าหม้อนี้ก็คือกินได้ทั้งบ้านเลยพี่น้อง บ่ยุ่งยากเลย แต่ว่าเพิ่นสิใส่ พริกสะไทยใส่กระเทียมหลายๆพี่น้องมามีเพิ่นกิน เลี่ยงง่ายพี่น้องเฮ็ดบ่ยากเฮ็ดกับข้าวก็เฮ็ดแค่นี้ ถ้าไข่เจียวก็คือไข่เจียวไปเลยพี่น้อง สิมีผัดผักบอจานหนึ่ง เลี่ยงง่ายพี่น้องบ่ยุ่งยากกับการกิน กินเฉพาะที่กินเบิดเด้อพี่น้องบ่เฮ็ดหลายบาทหลังนี้คือกินเบิดแล้วก็แล้ว
มาเบิ่งทางนี้ดู
เดี๋ยวเราพร้อมไปเสิร์ฟไปน้องๆเดี๋ยวสิไปเบิ่งน้องสิงห์เฮ็ดแม่ว่าน้องบัวเฮ็ดหยังก็ลงกงเก่งก็ลงกงเก่งเนาะเดี๋ยวแม่น้องสิงห์สิพาไปเบิ่งว่าเมนูเฮามื้อนี้มีหยังแหน่ตอนเช้าๆเนาะพี่น้องจ้าพี่น้องตัดภาพมาจากหลังบ้านน้องบัวเนาะอันนี้ต้มจืดแม่น้องสิงห์ตาก แล้วก็มีตำถั่วพี่น้องใส่กับปูดองเฮาคือเก่าเนาะยังบ่เบิดได้พี่น้อง แล้วมีผักเฮากับผักในตู้เย็นเนาะ เก็บไว้มีพะโล้พี่น้อง อุ่นแล้วอุ่นอีกอ้าบักหลาได้ยังนี่ ยายเอายังให้ พะโล้เฮานี่เข้มข้นพี่น้องแบบ นัวๆมาเด้อพี่น้องมากินข้าวเช้านำกันกับแม่น้องสิงห์พุ่นน่ะ
ผัก
พระอีตู่
ผักเก็บมาจากสวน
อุ้ยหอมมะลิหุยๆเนาะ พระอีตู่กินกับตำบักถั่ว
<laughs> นี่เราสิไว้นี่
น้องสิงห์กินต้มจืดบ่
โอ
กินไหมค้รับ
ย เสียง เสียง
เสียงหัวตัดทรงผมใหม่พี่น้องบ่อยากให้เบิ่งพี่น้องสิตื่น <laughs> ครับลูก เนาะ วิถีชีวิตของอัน ต่างบ้านต่างเมืองเนาะพี่น้องสารเน่อุ้ยไก่ย่างลืมน้องบัวเอามาดู มีไก่ย่างอะไรพี่น้องป้าอาหารมื้อนี้คือสิเจริญแถบป้ายเลยตำบักถั่ว ป้าโถ มาเด้อมาเด้อพี่น้องกินข้าวกินน้ำกับแม่น้องสิงกับน้องบัวเนาะ นี่อาหารเช้าค่ะพี่น้องมีทั้งไทยทั้งลาวไปทุกประ ประเภทเลยพี่น้อง ทั้งเผ็ดทั้งเค็มทั้งจืดมารวมๆกันเนาะในมื้อนี้ ก่อนที่ไปหาส้มก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อพี่น้องเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้แม่น้องสิงห์เนาะ มากินข้าวเช้านำกันพี่น้อง อากาศเย็นๆสดน้ำ อันต้มจืด ต้มจืดกับส้มตำนี่ไปนำกันเพราะว่า <laughs>
เขากันตัว
เข้ากันเผ็ดและสดเนาะแต่ว่าให้มันเย็นจักหน่อยก่อนเนาะมันสิลวกปาก
อืม เอาถ้ากินเผ็ดๆสดห่อนได้เลยเนาะ
บ่ได้อันตรายพี่น้อง
อ้าเธอเมนูมันนี้คือ
น่ากินที่สุดเลยมาเด้อพี่น้องสิบ่
กินตอนเช้าเบาๆเนาะ
เบาๆพี่น้องเบาๆ <laughs> อุ้ยข้าวเหนียวข้าวเหนียวมาดูน้องบัว
ผักเหนียว
ยังข้าวเหนียวยังบ่ทันเลยอันนั้นเลย
เงินโจ๊กว่า
ข้าวเหนียวก็ฮ้อนๆ
อันนี้ฮ้อนๆเลย
ให้ครบพี่น้องโพนเบิ่งแหน่ป๊าดเถอะ มาเด้อมาเด้อผู้ใดว่างกะมาจกน้ำกันนะพี่น้อง อ่ะว่าวใหม่เนาะก่อนที่ไปหาบส้มก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่น้องสิงห์น้องบัวนำเด้อเพื่อเป็นกำลังแรงใจเนาะนั่นนี่แหละพี่น้องการอยู่การกินเฮาแต่ละมื้อกัน กินแล้วก็สู่งานต่อเนาะพี่น้อง ยากลูกยากเต้าแม่ลูกอ่อนพี่น้องเอ้ย ขอบคุญขอบคุณหลายๆสบายดี